นี่นี่นี่ฮะ อ่ะ วันนี้เราอยู่กับยายนะ มอบให้คุณยายมา มอบให้ รับหน่อย รับหน่อย เอาหมาก็ยังอยู่เลย เอาหมาก็มารับด้วยเฮ้ย
ค่ะ
เออ นะ
ลูก ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณมากค่ะ มันสิ่งดีๆ ที่มอบให้คุณยายได้เลี้ยงสัตว์ก็เหมือนยังไงหรอก
ต่อชีวิตเขา
ต่อชีวิตเขาก็เหมือนต่อชีวิตคุณยายไปด้วยเหมือนกัน ไม่ได้ทาน แต่ก็เลี้ยงสัตว์ สัตว์ก็ช่วยเหลือเราได้เหมือนกัน เป็นชีวิตเหมือนกันนั่นแหละลูกเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่า
อ่ะ ขอบคุณ FC สนมนิวหน่อย
ค่ะ ขอบคุณ FC ของสนมนิวทุกคนนะคะ ที่มีน้ำใจ ได้อะไรเหรอลูก
ช่วยเหลือเนาะ ซื้ออาหาร
ซื้ออาหารทั้งแมวทั้งหมาค่ะ เพราะว่าคุณยายก็ชอบอยู่แล้วแหละแต่ก็เราเคยเลี้ยงเหมือนเลี้ยงชีวิตเขา
ครับ ครับ
ก็เหมือนเลี้ยงชีวิตเราเหมือนกัน ความสุขก็อยู่ที่ใจใช่ไหมลูก
ครับ
ก็เห็นสัตว์เขาร่าเริง เขาได้อิ่ม เราก็อิ่มเหมือนกัน เห็นเขามีความสุขเหมือนเรานั่นแหละ เขาได้กิน เอาพูดมากไปแล้วนะ แต่ขอบคุณ
เออ งวดนี้ชอบตัวไหน ยาย
ชอบดูลูกเป็น 29 ก็แล้วกันเนาะ ที่ก็ ชอบเลข 29 ค่ะ
โอเค
ก็คิด <laughs> ก็แค่คิดเราก็แค่คิดลูก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับคุณยายครับ วันนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สาธุ สาธุ วันนี้เราเอานำอาหารหมาอันนี้มา ของหมาของแมวเนาะ มาให้ยาย เพราะว่า
คุณยายเลี้ยง
ยายเป็นคนดูแลสัตว์เลี้ยงที่นี่ด้วย มีหมามีแมว เนี่ย หมาก็อยู่ตรงเนี้ยข้างๆ เนี่ย ไอ้แดงนี่ แดงลุกดิ
เรียกเจ้าหลง
ฮะ ไอ้แดงไอ้หลงนะ ขอบคุณ FC หน่อย โอ้ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณครับ เอาอีกทีหนึ่ง ขอบคุณอีกทีหนึ่งเร็ว เนี่ย ขอบคุณอีกทีหนึ่ง เอ้ย ดู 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 เจ้าหลง ชื่อเจ้าหลงนั่นแหละ
ค่ะ เจ้าหลง
แต่เรียกไอ้แดง
ไม่
อันนี้
ไม่ใช่เรียกเจ้าหลง
ครับ
เห็นเมื่อก่อนที่ว่าเขาหลงเอาไว้ไง ที่ช่างเขา
ครับ หมาหลง ไอ้เจ้าหลงไง เจ้าหลงดู ดู เอ๊ะ
เขาหลงทิ้งไว้ไง ก็อยู่วัด
อ่ะ โอเคครับ วันนี้มาหาคุณยายก็นำอาหาร แล้วก็สายบุญของสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน ก็ถือว่าต่อชีวิตให้กับสัตว์ที่อยู่ในวัด
ในวัด
วัดป่าธรรมวงศาราม ตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ผมก็แอบกระซิบ ไม่ได้แอบกระซิบ ถามตรงๆ นะยายนะ ถามคุณยายตรงๆ ว่า งวดนี้ชอบตัวไหนนะ แล้วก็บอกว่าชอบ 29 เอาไปเป็นแนวทางนะ เอาไปเป็นแนวทาง หลังจากที่ผมกลับจากการทำข่าวเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เดินทางมาที่วัดต่อเลยนี่ฮะ 29 เด้อพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นมักเด้อ อ่ะ เป็นแนวทางเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณยายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ